สวัสดีนะครับพ่อพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการสอนว่าเราจะสามารถเล่น Demon Slayer กัน 2 คนได้ยังไงนะครับ โอเค ก็ขั้นแรกเนี่ยให้มาที่ซ้ายบนของ Steam นะครับ นี่จะเจอคำว่า Steam ปุ๊บ กดลงไป แล้วก็จะเจอคำว่า Setting นะครับ กดเข้าไปอีก แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า Controller นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า General Controller Setting ปุ๊บ มันจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทำการติ๊ก 1 2 แล้วก็ 5 นะครับ มี Guide Button PlayStation แล้วก็ Generic นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยตัว PC ของผมเนี่ยทำการ detect ว่าตอนนี้ต่อจอยอยู่ 1 จอยนะครับ คือจอยตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดปิดไปเลย แล้วก็กดโอเค แล้วก็มาตรงส่วนตรงนี้นะครับตัวเกมของเราเนี่ย แล้วก็กดที่ขวา กด Property แล้วก็มาที่คำว่า Controller แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น Enable Steam Input นะครับ กดเข้าไปเลย นี่ตอนนี้ตัว Steam ทำการ detect ว่าตอนนี้เจอจอยอยู่ 1 จอยนะครับ ก็คือจอยที่เป็น PlayStation นะครับ โอเค เราก็ทำการ enable ไว้เรียบร้อย กดปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการกด play โอเคนะครับ เมื่อเข้าสู่ตัวเกมเรียบร้อยแล้วก็ทำการกดเล่นได้ตามปกติเลยนะครับปึ๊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 บโอเค เรากด A เพื่อทำการ select นะครับทำการเลือก versus mode จากนั้นนะครับมาเลือกตรง offline match นะครับ เราจะเล่นกับผู้เล่นนะครับ โอเค เล่นกับ player โอเคครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องมีจอยด้วยกันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็คือจอยอีกจอยหนึ่งนะครับ ก็คือผมต่อไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าเล่นยังไงนะครับ ก็คือสมมติว่าเพื่อนอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับ เพื่อนอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วเราอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับ ก็คือเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีตัวเกมนะครับ มันก็คือการ remote play นะครับ โอเค ก็ขั้นแรกเนี่ยเราก็มาทำการ Shift Tab นะครับ กด Shift Tab ที่ตัว PC ของเรานะครับ แล้วก็มาทำการinvite นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็นี่นะครับ มันจะทำการสร้างลิงก์มานะครับ ตรงนี้แล้วก็กด Copy แล้วก็ผมจะใส่ Steam นะครับ ในส่วนของเพื่อนที่เราจะเล่นด้วยกันนะครับ กด Enter ไปปุ๊บ มันก็จะทำการสร้างตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้เรียบร้อย มันก็จะเด้งในหน้านี้นะครับ ก็คือไอการตั้งค่าจอยเมื่อกี้เนี่ย ก็คือที่ว่ากด Steam เนี่ย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Setting เนี่ย ให้ทำเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยก็คือ Setting ปุ๊บ มีให้เลือกอยู่เนี่ย1 2 5 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเจอ เจอตรงนี้นะครับ ชื่อแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ชื่อแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน อันนี้ของผมเป็น generic gamepad นะครับ อันนี้ของผมจะเป็นอะไรนะPlayStation อะไรสักอย่างนี่แหละ เข้ามาปุ๊บนะครับ ไปตรงข้อความนะครับที่เพื่อนเราเชิญมานะครับ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำการกดจอยเข้าไปเลย เพื่อนไม่จำเป็นต้องมีตัวเกมนะครับ ก็คือเหมือน remote play เข้ามานะครับ โอเคทำการตรงนี้นะครับ let's go let's go หรือกด A นะครับ ทดสอบก็ได้กด A ก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มล่างกด A ปุ๊บเล่นได้ละปุ๊บ โอเค แล้วก็มันจะเด้งหน้าตรงนี้นะครับ ให้กด back ค้างนะครับ เพื่อทำการปิดนะครับ กด back ค้าง โอเค อันนี้มันปิดให้อยู่แล้วปุ๊บ โอเค อันนี้มันคือคำว่า please hold นะครับ ก็คือว่าถ้าหากว่า PC เรายังไม่ได้เข้าหน้าเกมอ่ะ มันก็จะ please hold อย่างนั้นไว้นะครับ ก็คือต้องกด shift tab เพื่อปิดไปนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ แล้วเมื่อเพื่อนทำการเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ย ก็นี่นะครับ เห็นไหม เมื่อเพื่อนเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเจอตรงนี้นะครับ เห็นไหม มี controller 1 controller 2 นี่นะครับ โอเค ก็ทำการกด shift tab ปิดไปนะครับ ตัวเกมนะครับก็จะให้กด play นะครับ เพื่อทำการเล่นเป็น player 2 นะครับ แล้วก็ไปดูของเพื่อนนะครับ ปึ๊บ ไปดูของเพื่อน ปึ๊บ เพื่อนต้องกด play นะครับ เอ้ยไม่ใช่ เพื่อนต้องกด start ตรงนี้นะครับ กด start ปึ๊บเนี่ย แล้วไอ้ข้อความนี้จะหายไปนะครับ กดปุ่ม start ปุ๊บเห็นไหม เล่นได้เลยนะครับ กดเลื่อนได้ตามปกตินะครับ นี่เป็น player 2 แล้ว นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม เรียบร้อย แล้วก็ทำการสมมติว่าผมจะ random เลยอะผมก็กดอะไรนะ Y นะครับ Y ตรงนี้ กดปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม random ได้ละ ของผมก็กดเหมือนกันนะครับ กด Y เพื่อ random ปึ๊บ เรียบร้อย นะครับ ประมาณนี้ โอเคทำการกด random map ปึ๊บ random map เรียบร้อยเห็นไหม ได้เรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้คือผมเป็นเนสโกะนะครับ เห็นไหม เลื่อนได้อะไรได้ปกติ กด skill กดตีปกติ นะครับ กดตีปกติ โดด สไลด์ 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 โดด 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 สไลด์ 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 โดด skill ตีปกติ ประมาณนี้ เรามาดูของเพื่อนกันดีกว่า ของเพื่อนที่เป็น มาโคโมะนะครับ เพื่อนที่เป็นมาโคโมะก็ อ่ะตีปกติ เห็นไหมตีปกติ ใช้ skill ป้องกัน ป้องกันเห็นไหมป้องกันได้แล้วก็ อ่ะ สไลด์ แล้วก็โดด นะครับประมาณนี้นะครับในการเล่นDemon Slayer แบบ2คนนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีที่ว่าเราจะเล่นแบบ สมมติว่าเพื่อนอยู่ข้างๆเราเลยอ่ะเพื่อนมาบ้านอย่างเงี้ยแต่อยากจะเล่นอ่ะก็คือเราก็ต้องมีจอย2จอยนะครับ เดี๋ยวทำไงไปดูกันเลยครับผมมันง่ายมากเลยเว้ยตอนนี้ผมได้ทำการต่อจอยนะครับ2จอยในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันนะครับสมมติว่าเพื่อนอยากจะมาเล่นนะครับก็คือเราก็ต้องมีจอย2จอยนะครับโอเคแล้วก็ มาดูนะครับว่าเราได้ทำการ เขาเรียกว่าตัว Steam มัน detect หรือยังโอเคเห็นไหมมาละ PlayStation 3 Controller นะครับของ EGA ก็คือตัวนี้นะครับ EGA แล้วก็ Generic Gamepad นะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวใสๆนี่นะครับ โอเคก็ ติ๊กเหมือนเดิมนะครับปกติ โอเคเราทำการกดเข้าเกมไปเลยนะครับกด นี่กดได้ตามปกตินะครับ สมมติว่าเราสมมติถ้าเพื่อน อันนี้เพื่อน เลื่อนไม่ได้นะครับเราเลื่อนได้แค่คนเดียว โอเคแล้วก็กดไป มา แล้วกด versus mode นะครับตรงนี้ แล้วก็มาที่คำว่า offline match player ตัวนี้เป็น player 1 นะครับ player 1 ตัวนี้ยังเลื่อนไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้กด start นะครับแล้วดูตรงนี้ดีๆนะครับว่าเป็น มีไฟขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ปุ่มมันจะพังๆนิดหน่อยนะครับก็กด start ไปนะครับเห็นไหม กด start ปุ๊บ เราเลือกเป็น play 2ได้ละ เป็น play 2ได้ละ เรียบร้อยก็ปกติเลยนะครับกด random Player 1กด random มา โอเค ตัวนี้เป็นเนซึโกะนะครับจอยสีดำเป็นเนซึโกะจอยสีใสเป็นซาบิโตะนะครับเป็นซาบิโตะนะครับเห็นไหม เลื่อนได้อะไรได้ปกติ ซาบิโตะโดดโดดโดด สไลด์ สไลด์สไลด์ ใช้ skill โจมตีปกติ เห็นไหม ปึ๊บอันนี้เป็น เนซึโกะแล้วนะครับมาเนซึโกะโดดโดดสไลด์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  ใช้ skill เนซึโกะป้องกันเนซึโกะป้องกันเนซึโกะป้องกันเนซึโกะ โจมตีปกติ เห็นไหมได้ละ สมมติว่าถ้าผมสมมติว่าถ้าผมสมมติว่าถ้าเพื่อนเล่นนะ มา ปึ๊บมา นี่ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมมันก็เล่นได้นะ เออ นี่นี่เออ เออ เออ เห็นไหมเล่นได้ปกตินะครับ ง่ายๆนะครับ ก็คือ ก็ต้องมีจอย 2 จอยนะครับในการเล่นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับรบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถเอามาแชร์กันได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจีย